ที่ดินสองไร่กว่า อยู่ในชุมชน น้ำไฟพร้อม แถมผ่อนได้อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องการจากเพจที่ดินมั่นคงนะคะ ที่ดินที่การจะพาไปชมในวันนี้ ชื่อแปลงสำราญ อยู่ที่ตำบลวังลึก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่ สองไร่ เจ็ดสิบสองจุดแปด ตารางวา ถมดินให้แล้วหนึ่งงาน แปลงนี้จะเอาไว้เป็นที่อยู่อาศัย หรือไว้ทำการเกษตรก็เหมาะค่ะ เพราะว่าด้านหน้าแปลงมีคูน้ำ สามารถเอาน้ำไปใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวก้าจะพาไปดูคูน้ำนะคะ
Okay.
แถมยังขุดบ่อบาดาลไว้ให้แล้วหนึ่งลูก หากคุณลูกค้าอยากจะใช้ แค่เอาสเมิร์ฟมาติดก็ใช้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังแปลงเราขุดสระไว้ให้แล้วหนึ่งลูก แถมยังติดกับคลองท่ากะพี ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีน้ำไว้ทำการเกษตรเลยนะคะ ส่วนรูปแปลงจะเป็นยังไงไปชมภาพมุมสูงกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ลาดยาง ใกล้ชุมชนแค่ ห้าร้อย เมตรค่ะ ที่ดินจะอยู่ซอยหลังมหาวิทยาลัยราชมงคลสามชุก จากปากซอยถึงที่ดินแค่ ห้า กิโลค่ะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าหลังมอเนี่ย เรื่องของกินของใช้นี่ไม่ต้องห่วงเลย มีเซเว่น ซีเจ โลตัส ตลาดนัด ตลาดสด ร้านค้า ร้านอาหารเพียบเลยค่ะ แถมยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวของสุพรรณ ตลาดร้อยปีสามชุกด้วยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ผ่อนได้นะคะ ผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทั้งหมด เก้าสิบเก้า งวด ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนตรงกับบริษัทเลยค่ะ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่เช็คเครดิตบูโร อาชีพอะไรก็ผ่อนได้นะคะ ทำสัญญาจ่ายงวดแรกเสร็จ สามารถเข้าใช้ประโยชน์พื้นที่ได้เลยนะคะ จะปลูกบ้าน ปลูกต้นไม้ ล้อมรั้ว ได้หมดเลยค่ะ หรือใครอยากจะซื้อสด เราก็มีราคาพิเศษให้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง พร้อมโอน แถมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยค่ะ ส่วนไฟฟ้าประปาก็พร้อมใช้งานค่ะ การเดินทางมาที่ดินก็ง่ายมากค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพวิ่งเส้น สามสี่ศูนย์ ตรงมาเรื่อยๆ เลี้ยวเข้าหลังซอยมหาวิทยาลัยราชมงคลสามชุก เข้ามาแค่ สี่ถึงห้า กิโลก็ถึงแล้วค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินขนาดพอดี บรรยากาศส่วนตัว ไว้ทำเกษตร ทำบ้านสวน ไว้อยู่ตอนเกษียณ หรือจะซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน แปลงนี้ก็เหมาะมากๆค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ หรืออยากให้การไปรีวิวที่ดินแปลงไหน ติดต่อกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก หก หนึ่ง สี่ หก สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ และก็เพจ Facebook ที่ดินมั่นคงค่ะ ท่านใดที่มาชมแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้การขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ